สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับผม <laughs> น้ำมันน้อยค่อยว่านะหน่อยโพดหน่อยโพด ทำไมได้เกียร์ เสาร์นี่พาพี่น้องมายามรอบดักกบครับ ลุงมันครับ ถือว่า แต่ไงวะ
นั่น
โอ้ตัวงามพี่น้อง ตามนี้แล้วงานก็ถือก็ได้ ใส่เหยื่อปลาเข็งครับพี่น้อง เซียนกบ โอ้หน้ามันหน่อยซะเนี่ย
กินหากินปลาขอด
<laughs> เดี๋ยวเรียนวิชาน้ำเซียนเหรอตัวนี่แม่ นี่เป็น
ใช้น้ำเลิกน้ำเลิกพอดี
เนี่ยปลาขวัญเจ้าก็ว่าเอานี่น้ำเนี่ย
ก่อนนี้นี่โมเมนต์นั่นที
<laughs> ฮะ
โมเมนต์เจตนาที
เจ้าอย่างแต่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 ตรงนั้นนะ
นะตัวเต็ม
ถือว่า
ว่าตอนนี้พอถือ เห็นตาย
น้ำมันหน่อยอ่ะ
เห็นมันนั่นทั้งไว้ทั้งโต
โอ้ เอาไปคุ้มไม่ดีเลยเจ้า <laughs> หลายเลยเนาะป้าด รถเกี่ยว เกี่ยวบ่เบิด โอ้หลายครับพี่ โอ้
แนวนี้เสียตัวนี้
ดูเหมือนกันครับผม มีแต้มบ่อันนี้
บ่ถึงตัวหนึ่ง
ใส่ โอ้สำคัญเลยเนาะกบเนาะ แต้มที่สองครับผม โอ้แน่นอนเหยื่อปลาเข็ง ให้ไม่ดีกลับบ้านมันให้เพิ่นหามาให้อยู่ ว่า
บอกเขาบอกออมจับไปทั้งโดนฝน
ได้หลายอยู่พะนะ ในการหลับอันนี้ สองแต้มแล้วครับพี่น้อง ลุ้นกันยาวๆครับ โซซ้ำนี่เนาะกบเนาะปีนี้เนาะเท่านี้
ตัวใหญ่อยู่ปี ปีมันปีกายมันก็ว่า
หน่อยก็นี่อีก
แต่หลังใส่หรอ
โอ้ พอเราปวดหัวเจ้า
ยุบหลาย เออ
มันใส่รอบแบบโอ้ยคนมาลักยำไม่ได้กินครับ โอ้แต่ของหายไม่เห็นอยู่ ไปครับผม ไปเมื่อนี้ครับผม อย่าเลยกบเออถืออีกแล้ว
อันนึง
บู๊ เสียนเหลียวใส่จังที่ก็ถือตีโอเสียเรียนวิชาเมื่อนะครับพี่น้อง
แต่ยังหักใช้น้ำนั่น
นี่เงา ควายในรูปจนเปลี่ยนเลยเลย
โอ้ยใส่ตายโอ้ยมันบ่มันบ่เป็นธรรมชาติ
ใส่หงหงสีเล็ดติดเนี่ย มองไหนลงๆไว้ควายใส่
โอ้ยโลงไหลมันบ่เข้า
แม่มันยันวะ
เอาแนวโปะน้ำมันยังนั่น
โปะอยู่แต่ว่า
เพราะว่ามันนั่นคือปลาขวัญเนี่ย
เดี๋ยวมันเป็นธรรมชาติมันเถอะ
โปะไว้
อืม
โปะไว้มัน
เหตุการณ์แล้วครับพี่น้อง
หัวมัน
คลิปนี้ ถือว่าคุ้มค่าครับ เรียนวิชาน้ำ พี่น้องเมืองน้ำครับผมเมืองเมืองเป็นไซ เนื้อถืออีกเด้อน่ะนะเห็นป่ะ
บ่ถืออันนี้บ่ถือ
อย่างนี้ดินสัน
วัน
ไปดูต่อผม เมืองครับผม อันนี้ถือครับพี่น้อง ปูตัวนี้ตัวเก่าอยู่พี่น้องโอ้ตัวนี้ไหม ปูดปูดเลยพี่น้อง ดำปิด สามสี่แล้วบ่ สามแล้วสี่
ตัวใหญ่อยู่ใคร
สี่แล้วพี่น้องบู๊ย ของแท้เลยว่ะ วันนี้มีโอกาสได้มาทายเพิ่นครับพี่น้อง
เดี๋ยวพยายาม
เมื่อวานเพิ่นมาแต่เช้า ที่สวนเพิ่นมันได้กลับมาแพงแล้วไหม โอ้
โอ้ยมึงได้หาย
จุดกันยาวครับผม น้ำซ้ำนี่เราเพิ่นใส่อะ แทบสิบ่มี มีบ่ หน่อยโพด <laughs> ยุ่งก็หลายพอยุ่งพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม
บ่ถือ
อันเดียวยังไงน่ะ
ตัวนี้น้อยหนึ่งสองตัว
อันนี้ตึก
สองตัวนี้น้อย
<laughs> ซ้ำนี่ก็อยากกินปลามเขาเนาะ สองแต้มครับพี่น้องโตซ้ำนี่ปูมือนี่แหละ เอาซ้ำนี่นับแต้มมือเราครับผม มาหกแล้วครับ เดี๋ยวลานเนี่ยมันมันเนี่ย
ไป
<laughs> จุดกันยาวๆผม
ไอ้น้องผม บ่ถือ
อันนี้ว่าถือครับผม
ตาย ถือตัวเล็กๆนึง
อันนี้ก็ถือกัน
นั่น
เอาให้นี่ไม่แต่ตัวหน่อย
นั่น นั่น นั่นน้อย
<laughs> โอ้
น้อยก็จะถือน้ำงู
นั่นแม่เดียวกันเลยนี่เนาะ
อืมก็ทันตัวเดียวตะหมู
บรรยากาศยามมื้อเช้าผม เขาก็เพิ่นกำลังเกี่ยวกำลังสิเบิดครับแถวนี้ ส่วนมากสิรอรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวก็หลายอยู่แต่บ่ทันเกี่ยว เอาเอาเอาลงเลยบัดนี้ นี่แม่นยังบ่เนี่ยอุปุอยู่นี่ ถือกบ่
เอ้ยตัวนี้มันเป็นอย่างนี้ตัดตัวนี้น้อยเด้อนี่
ใส่ อันนี้ก็ถือกแล้วพี่น้อง ได้รุ่นนี้เลยให้เนี่ย ให้นี่มีแต่ตัวหน่อยได้นี่ให้นี่อันนี้ครับ เขาสามสี่ตัวมีแต่ตัวหน่อย <laughs> ต้องนี่โปมมือนี่ละ มันคือไฮแรกไฮแรกมีแต่ตัวงามๆ ต่อครับผม บ่ ถืออีกแล้วครับพี่น้องใส่มึง จักตัว
ตัวเดียวคือเก่าน่ะน้อยๆนั่น คือเก่านั่น
โอ้ โอ้เข่าดีพี่น้องเข่าเกือบทุกหลังเลยทั้งนี้ แต่ว่าตัวน้อยครับ มันก็ใหญ่บ่ทันคือว่าเนาะปีนี้เนาะ กบหมูใหญ่ก็สิสงสัยสิเป็นของปีที่แล้วมั้ง ยังอม มึงต่อไปผม บ่ถือก
ว่าถือเลย
โอ้ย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 
โอ้ย มันจะตัวเหนียวเด้อตัว
มันก็สิเฝ้าก็โพด เอาขึ้นมาได้สามคนน่ะ นี่ล่ะตั้งเบิดจังไดว่าบ่คือเลยนี่ ถือแค่เนี่ยแถวนี้ล่ะ อีกบ่ ฮะ ไงบ่
ติดเข้า
ถือไม่แล้วพี่น้อง
อืม
ทำนี่นะกบรุ่นนี้นะหลายท้องไข่อ่องปัง
นี่ก็หิน
โอ้ ทำนี่ก็ถือว่าหมานอยู่นี่ โอ้ยใส่ปีนี้มาอย่างเนี่ยหลายส่วนมันสามตัวสี่ตัว
นี่เราตีนบ้าน
อืม นี่ทางนี้มันที่ถือกอะ เป็นอะไรเนี่ย ตัวนี้อีกแล้วข่อยว่าแล้วกบทางนี้เป็นตะถือ โอ้ย
ตัวเมียนเนี่ยอยู่
ใหญ่มากขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง มันอ้วน โอ้ในการในการ สูตรเล่าอะไร
น้ำเดี๋ยวมันมันก็ไปสูงที่ไหนปากคอน
ใส่ไปเน้น
แค่น้ำน้อยๆ
ต่อเฟียงเลยบ่นี่ โอ้ได้การเลย
ไปต่อเพียงเลย
ให้มันข่อยพี่แล้ว
โอ้มันเป็นการน้ำขอดป่า ขึ้นไปหากินก็คือตั้ง น้ำขอดแค่แค่นั้นแต่ว่า
สูตรครับผม
ปล่อยว่าปลาขอด
อืม ในการในการ
ในโลกไหนก็
มันเป็นไส้พี่น้อง
แกน ของฉันสูง
เป็นไงเนี่ยถือแก้ว
ตัวหนึ่งที่
ถือแล้วครับพี่น้องโอ้ถือส่วนในทั้งเนี่ย รอบเงาครับ อุ้ย ไปหลายตัวแล้วกันไม่นับพูดนะ โอ้มัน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  นี่สูตรแล้วครับพี่น้อง เหยื่อปลาเข็ง
เอาไปที่ ผมจัด
นี่ถือว่า นี่ว่าถือครับผม
คุณบ่ได้
นี่ถือสองตัวครับพี่น้อง แต่ว่าตัวน้อย
ตัวน้อยๆเปรียบ
<laughs>
ก็ถือเนี่ยตั้ง ก็ถือดี
ลองใส่ข้างๆบ่ทางท่านเจียว
ว่า
เอ้ยคือยังน่านซื้อแต่แถวหน้าบ่เอ็น
อันนี้มันยาวไม่ได้มัน
ลุ้นกันครับผม นี่ซีรีส์ครับพี่น้อง
เข็งตาย
อันนี้ก็ถือพี่น้องนะตัวน้อยครับ <laughs> ฟังนี่บดท่านใหญ่ตัวนี้ใหญ่ก็หน่อย เลี้ยหลังหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูหลังสุดท้ายครับผม เบิ่งกันสุดท้ายครับผม
ในห้อง
เฮ้ย
พบลงมีตัวน้อย
แจ็คตัวนั่น
ตัวเดียวนั่นแหละนั่นน่ะจะว่าทองไข่ห้องรองแล้ว
โอ้ กบน้อยครับฟังเนี่ย
เดี๋ยว
ครับผมมาสรุปยอดครับพี่น้องโอ้ ถือว่าได้การอยู่ครับ ว่าน่ะ โอ้ยแต่มันตัวน้อยซื้อนี่ อันโตซัมมูนี่นี่ โอ้ยให้บ่หน่อย ถึงโลบ่ ไม่มันว่าถึงโลบ่เนี่ย
อยากสงสัย
สูสีเนาะ เป็นไงพี่น้องเหยื่อปลาเข็ง นี่แหละครับที่ผมบอกว่าอยากได้ปลาเข็งมา ใส่อะ เบิ่งเอาครับ สำหรับคลิปนี้ ถือว่ามันได้วิชา การหาอยู่หากินน้ำครับพี่น้อง มาเมืองเซียน ลุงเพิ่นครับ ลุงบ้านข้างๆกันนะครับพี่น้องเพิ่นใส่ ว่ามาติดตามเพิ่นหลายมื้อแล้วแต่ว่ามันบ่เห็นกันจักเทื่อ มาบ่ทันกัน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ